สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้า มากินขนมจีนนำกันพี่น้องเอ้ย น้ำยาปลาทูจ้า ทั้งใกล้ทั้งไกลเนาะค่ะ ทั้งต่างประเทศ ประเทศไทย เมืองไทยเฮา สปก.ลาวจ้า มา มากินขนมจีนน้ำยาปลาทูนำยายต่อมค่ะพี่น้อง บัดดีสุผู้สุคนจ้า มา มาจ้า มากินนำกัน น้ำยาปลาทูซื่อๆ นี่ล่ะจ้า บ่มีลูกชิ้น บ่มีตีนไก่ ธรรมดา ธรรมดาจ้ะ แซ่บ ผักก็มีสลัด มีกะหล่ำนี่ล่ะจ้ะ ยายก็บ่ได้หั่นได้นี่ดอก กินแบบนี้ล่ะพี่น้อง มาจ้ะ มากินนำกันจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านนี่เด้อค่ะพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมรับฟัง ยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านค่ะพี่น้อง มาจ้า มากินนำกันค่ะ สวัสดีจ้า มา มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า เฮ็ดใหม่ๆ อยู่จ้า ขออนุญาตใช้มือเด้อจ้าพี่น้อง ยาปลาทู แล้วที่หั่นคือสิอันมีซอยๆ มาใส่ อีสาบดเปลี่ยนเนาะจ้ะ ง่ายดี มาที่ใส่มือบ่ถนัดปานใดมื้อนี้ อันนี้มันสูงจ้ะพี่น้อง ผักมือหยิบคือเก่าล่ะ ขาวซื่อๆ ที่ก็เผ็ดอยู่เด้ล่ะพี่น้อง เมื่อวานนี่ยายก็บ่ได้โหลดคลิป เฮ็ดแล้วล่ะจ้า อันบ่ได้โหลดจ้ะพี่น้อง ผักแก้เผ็ด ขายของดี มันมีเวลาย่างเข้าไปซื้อของ ซั่วเจ้าของหมด เพิ่นก็เก็บร้านแล้ว 4 โมง แม่ค้าเก็บ ได้ผักกระเฉดไหมพี่น้อง มันเก็บก่อน มันสิอันนี้แหละหลายโพด สลัด ยาเฮ็ดเอง ปลาทูตัวหนึ่ง ใส่กระชายตะมังหลาย ใส่เรื่องไม้ออก ใส่เสียไว้พี่น้อง มาได้จ้า แซ่บพี่น้องนะ หลำหวานหวาน เลียปากแล้วก็ เบิ่งเวลาพี่น้อง ย่านมันโดนโพดจ้า คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ค่อยหื้อเลย ถั่วงอก คิดไว้เนาะ บ่ได้ ไปกินตามที่มีผักก็ได้ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า ร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า